Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
Baby monster!
สัญญาณของคริปโตยังคง sideway ทางด้านข้างนะครับ เมื่อเช้านี้ขึ้นไปสองล้านห้านะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นย่อลงมานะครับ จากสัญญาณของการลบของดาวโจนส์นั่นเองนะครับ แต่ว่าดาวโจนส์นั้นก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน หมายความว่าตอนนี้ราคาเขายังอยู่ตรง ตรงกึ่งกลางนะครับ ถ้าเราไปดูดาวโจนส์กันนะครับ ไปดูดาวโจนส์กันหน่อยนะครับ เพื่อดูจังหวะทิศทางของคริปโตไปล่วงหน้านะครับ ราคาก็จะกำลังจะค่อยๆถีบกลับขึ้นไปตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ จากที่ลุงเคยดูและสังเกตเอาไว้นะครับว่าเขาจะลงมา ทดสอบ แนวต้านด้านล่างของกรอบ Bollinger Band นะครับ ลงมาด้านล่างเสร็จก็จะดีดกลับขึ้นไปด้านบน ดีดด้านชนด้านบนเสร็จก็จะสวิงกลับมาด้านล่าง คือเขาจะเป็นทิศทางขึ้นขึ้นลงลงคล้ายๆตัว linear regression นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกรอบเล็กแล้วก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เราก็จะไปทดสอบอทำ new high นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะก็จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้ก็หมายความว่า ราคาของคริปโตนั้นก็จะมีการย่อตัวก่อนแล้วค่อยเด้งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ ดูกันง่ายๆนะครับ ของลุงก็ดูประมาณนี้นะครับ ดู ดูว่าจังหวะและโอกาสต่างๆ มันดูง่ายๆนะครับ อย่าไปซีเรียสมันนะครับ แล้วทีนี้นะครับมาดูว่าตัวที่เป็นคริปโตนั้นโอกาสของมันตอนนี้ก็คือว่ามันจะ sideway ไปทางด้านข้างถึงย่อตัวนะครับ เราดูได้จากอะไรบ้างครับ ดูได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ จากเครื่องมือต่างๆนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับราคามันยังคง sideway ถึง sideway down เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ลงนะแต่ว่าราคาของมันจะค่อยๆจะดีดกลับขึ้นไป จะเห็นว่าจังหวะของมันคล้ายๆกันกับตัว ดาวโจนส์เลยใช่ไหมครับ ดาวโจนส์ก็คือฝั่งตรงข้ามเสร็จ ของ Bollinger Band แล้วก็ลงมาแตะด้านล่างตรงกรอบ Bollinger Band ด้านล่าง แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอยู่ตรงกลาง ทีนี้ก็ต้องรอโอกาสให้มันดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือต้องรอให้ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้กลับขึ้นไป แต่ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงสลับขาวแดงอยู่ตรงนี้นะครับของกรอบ ตัว ออสซิโลสโคป นะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะมันยังคงจะต้อง sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าราคามันไม่สูงไม่ต่ำกว่ากรอบนี้นะครับ มัน sideway ทางด้านข้าง มันจะ sideway ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ ในการ sideway ถ้าเกิดราคามันไม่ขึ้นไม่ลงหรือไม่เกินไปตรงไหน ราคาก็จะเป็นสร้างเส้นเทรดนะครับ เมื่อมันสร้างเส้นเทรดเสร็จมันจะพุ่งขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ มันอยู่ในกรอบตรงนี้ใช่ไหมครับ เคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นั่นหมายความว่าเร็วๆนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราก็ดูจากแนวโน้มมันคงจะต้องพุ่งขึ้นและพุ่งขึ้นยาวขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งเทียนยาวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็รอลุ้นกันต่อไป เพราะว่าลุงก็เคยทำนายไว้แล้วว่า สอง อาทิตย์นี้ใน สอง อาทิตย์นี้นะครับ ราคาจะต้องพุ่งขึ้นไปนั่นหมายความว่าภายในเดือนนี้นั่นเองมิถุนายนนะครับ ก็รอลุ้นราคาให้มันดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อทำการขายนะครับ ก็ ดูแนวโน้มของ BTC แล้วราคาก็กำลังจะกัดดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นเราก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีว่าถ้าเขายังคงชี้ขึ้น ราคามันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป เพราะนั้นอย่าเพิ่งขายจะขายหรือไม่ขายดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็เมื่อมันขึ้นไปเรื่อยๆนี่เราก็ต้องปล่อยให้มัน take profit ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปเข้าคำถามที่ทุกคนเข้าถามมานะครับใน ในการที่ใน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 ช่อง YouTube นะครับว่าเขาถามอะไรมาบ้างนะครับ แล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาสนใจตัวไหนกันบ้าง จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นขาลงทั้งนั้นเลยนะครับ สีแดงล้วนๆเลยนะครับ สีแดงส่วนใหญ่นะครับ แต่ยกเว้นก็จะมี IOST นะครับ ก็แต่นอกนั้นมันจะเป็นสีแดงโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ตัวที่เราจับตาดูสำคัญก็คือตัว ETH นะครับ ว่ามันจะคงเป็นจังหวะ คือกำลังจะตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลง แต่โดยส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะเป็นการพุ่งลง เพราะว่ามันเลือกข้างขาลงนะครับ ทีนี้อย่างที่ลุงเคยดูเอาไว้แล้วว่ามันจะลงไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็กำลังจะย่อลงมา แล้วก็ราคามันก็คงจะต้อง ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ มาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก่อนนะครับ ก็จะไป sideway อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสะสมพลังได้มันก็จะดีดกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือถ้ามันบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วนะครับ ถ้ามันไม่พุ่งขึ้นมันจะพุ่งลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็ รอดูอาอาการของมันจาก เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยังคงชี้ลงนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาลงที่ ลุงย้ำแล้วย้ำอีกถ้ามันเป็นสีขาวเมื่อไหร่ ตรงนี้เป็นสีขาวเมื่อไหร่นะครับ ราคามันก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนั่นเอง แต่ตอนนี้มันยังคงเป็นสีแดง ยังคงยืนยันเป็นขาลงนะครับ อย่างขาลงอย่างชัดเจนนะครับ เพราะนั้น ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าท่านต้องขายที่บริเวณนี้ ถ้าเกิดท่านขายไม่ได้ ท่านก็ต้องอดทนถือต่อไปนะครับ ต้องทนถือนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีคำถามอะไรบ้างที่พอที่จะตอบได้บ้างนะครับ จากทั้งหมดนะครับก็รู้สึกว่า ยังไม่มีใครสนใจนะครับว่าจะถามตัวไหนนะครับ ก็ยังไม่มีคำถามเข้ามาส่วนใหญ่จะ พูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ เอ เอ็ม เอส นะครับโปรเจกต์ เอ เอ็ม เอส ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นขาลงเช่นเดียวกันนะครับ ปกติคือมันจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจากตัว โดยรวมก็คือว่าดูดาวโจนส์ดูทองคำดูอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการย่อตัวนะครับช่วงจังหวะนี้แต่ว่า ก็จะมีโอกาสทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับ มาคำถามนี้นะครับก็บอกบอกว่า Bollinger Band นะครับ Bollinger Band นั้น อะไรครับเดี๋ยวนะครับ บี บี เท่ากับ Bollinger Band ครับลุงอ่าเพื่ออะไรครับก็ก็ลุงก็อธิบายให้อยู่แล้วนี่นะครับ ก็ก็อธิบายเข้าใจอยู่แล้วก็ บี บี ก็ Bollinger Band ก็ถูกแล้วนะครับ ก็ถือว่าลุงพลาดอะไรไปครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผ่านมานะครับมาที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นคำถามเกี่ยวกับโปรเจกต์ซึ่งลุงก็ไม่ได้ สำคัญอะไรแล้วลุงก็ไม่ได้ซื้อโปรเจกต์พวกนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าลุงมาเล่นอยู่แต่ตัวใน Bitkub นะครับ ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ฉันเพิ่งซื้อมาอะไรพวกนี้แล้วก็ไล่ยาวไปเรื่องเรื่องตัว เอ เอ็ม เอส นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ BTC กับ ETH นะครับก็ลงทุนนะครับ ETH ตอนนี้ก็คืออย่างที่เรียนให้ท่านทราบไปก็คือถ้าท่านขายไม่ทันท่านก็ต้องอดทนถือต่อไป เพราะว่าราคามันจะลงแรงนะครับ ถ้าเกิดราคาลงแรงก็ ก็ทำตัวเตรียมใจกันหน่อยนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจโดยส่วนใหญ่ ก็จะมีแต่โปรเจกต์นี้นะครับสำหรับสำหรับคำถามใน YouTube ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีใส่ ล่าสุดก็ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ใส่อีโมจินะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ ก็ไม่มีอะไรจะถามเข้ามา เพราะนั้นลุงก็จะไปกาวส่วนตัวแล้วกัน โดยส่วนใหญ่เราก็จะไปกาวตัว เดิมทีนะครับ เราก็ มาดูลักษณะของตัวทั่วไปเมื่อวานเราก็กาวตัว ไม่ได้กาวนะครับ ก็คือว่ามาดู ONDO ใช่ไหมครับ ONDO มันก็เป็นจตอนนี้ก็เป็นขาลงนะครับ แต่ว่านะครับในจังหวะนี้นะครับ เราจะต้องไปดูตัวที่เป็นจังหวะขาขึ้น และมีโอกาสจะเป็นจังหวะขาขึ้น น่าจะไปดู JFIN นะครับ หลังจากที่ JFIN นี้ไม่ได้ดูนานนะครับ ไปดู JFIN กันหน่อยนะครับ ราคายังคงชี้ลงนะครับ JFIN ยังคงจะต้องลงต่อไปนะครับ เดิมทีลุงก็บอกว่าให้ทนถือไปที่ราคา สิบ บาทนะครับ แต่ราคาไม่ถึง สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้น อ่ามันกำลังสวยเดิมทีมันกำลังสวยนะครับ ก็เป็นจังหวะกำลังจะ sideway ขึ้นไป แต่ว่าปรากฏว่า อ่าแล้วก็ราคาก็ร่วงลงมา แล้วก็มาอยู่กรอบด้านล่างของ Bollinger Band นะครับ เมื่ออยู่กรอบด้านล่าง Bollinger Band เสร็จจะทำยังไงต่อไปครับ มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ตอนแรกก็คือว่ามันบีบเข้ามากัน ตอนนี้ก็กำลังกลางสวย แล้วมันบีบมันแล้วแล้วมันเลือกขาขึ้นนะครับ ตอนแรกลุงก็คิดว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้มันราคามันจะพุ่งขึ้นไปต่อ แล้วก็ sideway ขึ้นไป แปด บาท สิบ บาทนะครับ แต่ปรากฏว่า ทุกตัวพากันลงนะครับ BTC พากันลงราคาก็เลยร่วงลงมานะครับ ลงมาฝั่งตรงข้ามของกรอบ Bollinger Band พอมาฝั่งตรงข้ามเสร็จมันจะค่อยๆ sideway แล้วกลับขึ้นไปนะครับ เราก็มาลุ้นกัน JFIN ตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มันยังคงเป็นขาลงนะครับ แล้วก็เป้าเดิมๆเราก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันกำลังสวยลุงก็บอกว่าตรงนี้นี่กำลังสวยนะครับ มันเลือกข้างขาขึ้น ซึ่งมันถ้า ถ้ามันขึ้นแรงต่อไปตามจังหวะของ BTC มันต้องมันมัน ถ้าเป็น BTC พุ่งขึ้นไปเลย มันจะพุ่งขึ้นไปต่อ แล้วก็ถ้าเป็น Sideway up ก็จะเป็น Sideway up ขึ้นไป แต่ตอนนี้ BTC เริ่มกลับแกนนะครับ BTC นะครับ เราจะดู BTC กลับแกน แล้วยังเป็นขาลงอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ BTC กันก่อนนะครับ เพราะว่ากรอบ Linear Regression เป็นตัวชี้ชัดนะครับว่าจังหวะมันจะขึ้นหรือมันจะลงจะอะไรยังไงนั้นอยู่ที่กรอบ Linear Regression นั่นเองนะครับ ไปดูแล้วก็ตั้งค่ากรอบ Linear Regression นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ มันเริ่ม sideway ลงมาเห็นไหมครับ กรอบของ Bollinger Band นะครับ เดิมทีกรอบ Bollinger Band นะครับ กรอบ Bollinger Band นั้น sideway up ขึ้นไปนะครับ คือมันชี้ขึ้นไปที่ สาม ล้าน ราคาก็จะไปที่ สาม ล้าน เราก็บอกว่าปีนี้ก็จะได้เห็น สาม ล้านแน่นอน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ราคามันชี้ลงมาที่สองล้านหกนะครับ มันก็จะไปสูงสุดที่สองล้านหกนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าดาวโจนส์กำลังจะดีดกลับขึ้นไป ราคาก็เป็นเช่น เช่น คือมันก็ต้องเมื่อมันขึ้นสูงสุดเสร็จ มันก็ต้องลงมาเด้งที่ตรงต่ำสุด แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบด้านบนสุดตรงนี้ก็คือราคา สองหมื่นหกพัน นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นหกพัน นะครับ เป็นช่วงที่จะต้องทำกำไรนะครับ เก็งกำไรเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ราคาก็เป็นที่แน่นอนแล้วเราดูจากแนวโน้มของดาวโจนส์แล้วก็มาเป็นตัวแนวโน้มของ Bitcoin นะครับ เพราะฉะนั้นราคาช่วงนี้ก็จะอยู่ที่สองล้านสี่ถึงสองล้านหกนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้เราดูจากกรอบของตัว linear regression สีเขียวแดงใหญ่นี่ใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันค่อยๆหักหัวลงนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันยังคงไม่ sideway กลับขึ้นไปนี่ราคามันยังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ คือมันเป็นไปตามทิศทางของราคานะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วมันก็คงจะต้องค่อยๆ down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่คนต้องดูแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็เล่าให้ท่านฟังประมาณนี้ว่าโอกาสมันกำลังลงมาแล้วนะ มันไม่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่าเราก็อย่าเขาเรียกอะไรนะครับ ในโอกาสมันย่อมมีโอกาส ในข่าวร้ายยังจะต้องมีข่าวดีนะครับ ก็ต้องรอจังหวะนั้นให้มันเป็นข่าวดีนะครับ มันก็อาจจะเพิ่งมีมาโดย คือคือหลังจากที่มัน halving เสร็จนี่มันก็จะค่อยๆราคาลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะประมาณปลายปีราคาถึงจะพุ่งกลับขึ้นฟื้นกันขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าเราก็ลุ้นอยู่ภายในเดือน สอง เดือนนี้นะให้ราคามันกลับขึ้นไปที่สองล้านเจ็ดนะครับ เดิมทีเราบอกว่าจะไปมันมีโอกาสไปสองล้านเจ็ดเพราะว่ากรอบ linear regression ชี้ขึ้นไป แต่ตอนนี้ราคามันลงที่สองล้านหกนะครับ เพราะนั้นเราก็อัปเดตราคาก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับสองล้านหกนะครับ สูงสุดของมันนะครับ ราคามันยังคง sideway down ลงมานะครับ แต่ แต่นะครับ ตัว Luna นะครับ Luna มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ยังคงเป็นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปพอหลังจากที่มันมาแตะกรอบ Bollinger Band ด้านล่างแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแตะด้านล่างเสร็จมันก็จะ sideway กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ คือคือจังหวะของมันสวยงามนะครับตรงนี้คือมันสวยงามแล้วก็ มันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแทนที่มันจะพุ่งสูงขึ้นไปปรากฏว่ามันมันไม่สามารถพุ่งขึ้นไปได้เพราะ volume ไม่ไม่ช่วยแล้วไม่มีใครช่วยนะครับราคาก็เลย sideway มาด้านข้างแล้วก็ย่อลงมามาชนกรอบด้านล่างนะครับเมื่อมาชนกรอบด้านล่างของ Bollinger Band มันก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าการเคลื่อนที่ของ linear regression นั้นชี้ลงนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคามันก็จะ down ลงมาเรื่อยๆนะครับมีโอกาสมาที่ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เป็นเป็นฐานประจำเป็นฐานต่ำสุดของมันใน ในที่มันสูงสุดของมันนะครับ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงแล้วก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ถ้าภายในสองอาทิตย์นี้ราคาไม่ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ มันก็ต้องราคาต้องลงมานะครับ ถ้าภายในสองอาทิตย์นี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องลุ้นว่าภายในสองอาทิตย์นี้สักวันหนึ่งราคาต้องดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเราก็ต้องไปขายที่ตรงนั้นนะครับ คือมันขึ้นไปแล้วก็ต้องไปขายนะครับจุดสูงสุดของมันนะครับ ต้องไปขายทำกำไรนะครับ แล้วก็โยกย้ายเงินค่อยๆเล่นคือต้อง พอมันทำกำไรสั้นๆตรงนี้ได้นะครับถ้ามันทำกำไรตรงนี้ได้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ไปทำกำไรตรงนี้ภายในสองอาทิตย์นะครับ พอทำกำไรตรงนี้เสร็จต้องขายนะครับ แล้วก็มารอซื้ออีกครั้งหนึ่งที่แถวๆข้างล่างนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ นะครับ อาจจะมารอขายที่ตรงนี้มารอซื้อที่ตรงนี้นะครับ กรอบนี่ regression มันก็จะ sideway down ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนของลุงนะครับแผนคร่าวๆล่วงหน้าของลุงนะครับ ลุงก็ซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ศูนย์ ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จังหวะถัดไปลุงก็รอเทขายที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ไปเทขายนะครับ ขายตรงนี้เสร็จก็ ได้กำไรเสร็จก็พิจารณากำไรเพื่อ รอ ถือเงินสดเอาไว้ก่อนเพื่อมารอย่อที่มันราคามันจะต่ำลงมาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแนวโน้มแล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์ของลุงเองนะครับลุงก็จะรอจังหวะนี้นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนะครับ ท่านจะพิจารณาไงก็ ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับเพราะว่าทุกสิ่งมันเป็นความเสี่ยง การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้น ต้องใช้ ใจหรือใช้ความตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ท่านวางแผนจะขายตรงไหนจะซื้อตรงไหน ท่านก็มาวางแผนตรงนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะ คิดได้ตรงเป้าได้มากที่สุดก็ถือว่าได้กำไรที่สุดนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ลุงให้ไว้นะครับคลิปต่างๆที่ลุงอธิบายมาก็ มันก็คือ ที่สุดของการที่ให้เทคนิคให้แนวคิดแล้วก็ให้การ ในการที่วางแผนนะครับ ก็คือจะต้องรู้ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ดูดู Bollinger Band ดู Linear Regression ทั้งหมดมันก็คือคำตอบที่ท่านจะนำไปใช้งานนะครับ ก็หวังว่าท่านที่เข้ามาใหม่จะฟังเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่เข้าใจกรุณาไปดูคลิปเก่าๆ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจในแต่ละคลิปมานะครับ ลุงเข้าใจว่าท่านจะสามารถเข้าใจแล้วก็ ทำความเข้าใจได้มากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดท่านเพิ่งเข้ามาฟังนะครับ ก็อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ ก็ไปดูเสียสละอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ สลับการดูในคลิปแต่ละคลิปนะครับ เพื่อท่านจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็มาอัปเดตข่าวๆกันต่างๆนานา เพราะฉะนั้นก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้กดนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ หลังจากนี้ก็ เป็นเป็นประมาณ สิบแปด วันแล้วนะครับ ที่ไม่มีใครสมัครสมาชิกเข้ามา <laughs> ก็ดูเหมือนว่าลุงเนี่ยก็คนดูก็น้อยลงไป เอ๊ะจะยังไง หรือว่าลุงเข้าใจว่าทุกคนดูแล้วเข้าใจกันหมดแล้ว แล้วก็ทำกำไรได้เป็นหมดแล้วนะครับ คือในระหว่างที่มันเป็นขาลงนี่ เราก็อย่าใจเสียอย่าใจอะไรกันนะครับ ก็ต้อง รอจังหวะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ลงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ เราก็ต้อง ต้องต้องเขาเรียกอะไรครับ ต้องหลอกลวงใจตัวเองเอาไว้บ้าง แล้วก็เพื่อปรับ mindset ของเราให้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 ยังคงมั่นคงต่อไปสม่ำเสมอนะครับ มันมีลงได้มันก็ต้องมีวันขึ้นได้นะครับ ปกติถ้ามันขึ้นนี่เราก็ต้อง เอาทุนเข้ามาทำกำไรกันนะครับ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่มันลงแล้วก็อาจจะจ่อยกันหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดตัดสินใจขายได้ หรือเราคิดว่า ถ้าเราซื้อแล้วได้วอลลุ่มมากกว่าเดิม หรือหรือได้เหรียญมากกว่าเดิมนะครับ เราก็ควรจะขายแล้วก็ลงไปซื้อเหรียญที่มากกว่าเดิมนะครับ อย่างน้อย คือซื้อยังไงก็ได้ขอให้มีวอลลุ่มมากกว่าเดิมนะครับ วอลลุ่มก็คือตัวเหรียญนะครับ ถ้าเราตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ของ Luna อยู่ของ Luna ที่เป็นคลาสสิกนี่นะครับ ที่ซื้อขายกันอยู่นี่ ถ้าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ประมาณหมื่น หนึ่งล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญลูน่านะครับ เราต้องซื้อให้ได้สองล้านเหรียญลูน่านะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ คือคือยังไงต้องมีปริมาณ คือคือเขาคือเราต้องถือเหรียญให้มากกว่าเดิมนะครับ ในในในจังหวะของการขาลงนะครับ คือทุกขาลงมันจะมีโอกาส ในโอกาสนั้นก็คือการซื้อสะสมเหรียญให้มากกว่าเดิมนะครับ หรือสะสมวอลลุ่มให้มากกว่าเดิมนะครับ พอเมื่อราคามันดีดกลับขึ้นไป ท่านก็จะสบายใจอ่าคือระดมขายกันนะครับ ได้เงินได้ทองกันมากมายนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ฝากไว้ในท้ายๆนี้ก็บอกว่าศีลทานสมาธิ ภาวนานะครับ ก็ ฝากทุกคนอย่าลืมระลึกเอาไว้นะครับ คิดดีทำดีได้ดีนะครับ แล้วก็ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป คลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
Baby Monster!
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับ ว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติมลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับ กับ Bitkub นะครับ ลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!